จอมพล ป. พิบูลสงครามยุคปรับเปลี่ยนวัฒนธรรม สั่งสร้างปฏิรูปพระธาตุพนมใหม่ทั้งหมด ไม่เหลือแม้รูปแบบดั้งเดิม เปลี่ยนลวดลายเน้นไทยภาคกลางสวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่โม้อีก พระธาตุพนม พังเพราะศิลปะแบบชาตินิยมไทย พระธาตุพนมเป็นพระธาตุโบราณในดินแดนลุ่มแม่น้ำโขง ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมถือเป็นศาสนสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเพราะเป็นที่ประดิษฐานของพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกส่วนอกของพระพุทธเจ้า การก่อสร้างพระธาตุพนมปรากฏหลักฐานในตำนานอุรังคธาตุซึ่งอ้างว่าเป็นพระธาตุสร้างขึ้นตามพุทธทำนาย โดยหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานพระมหากัสสปะก็ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุมายังดินแดนนี้ และได้เจ้าเมืองทั้งห้าตามตำนานร่วมกันสร้างพระธาตุขึ้น ขณะที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดิ์ชัยสายสิงห์ ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ศิลปะกล่าวว่ารูปแบบดั้งเดิมของพระธาตุพนมน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะจาม ซึ่งน่าจะสร้างขึ้นในราวศตวรรษที่สิบห้าเมื่อถึงสมัยล้านช้างจึงมีการก่อเจดีย์ทรงระฆังเหลี่ยมทับเรือนธาตุที่มีมาแต่เดิม พระธาตุพนมมีการบูรณะหลายครั้ง เช่นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชรวมถึงสมัยเจ้าราชครูหลวงพลสเม็ก ซึ่งติ๊กแสนบุญ นักเขียนผู้รอบรู้เรื่องราวอีสานบอกว่าท่านได้ใช้พระธาตุศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ในการหลอมรวม ผู้คนเป็นฐานอำนาจทางการเมืองและการบูรณะในครั้งนั้นก็ยังอยู่ในกรอบของศิลปะแบบลาวอยู่แต่เมื่อไทยกลายเป็นรัฐสมัยใหม่ การบูรณะพระธาตุพนมในยุคหลังจากนี้ ได้ทำให้รูปลักษณ์ของพระธาตุพนมผิดแผกไปจากงานของช่างท้องถิ่นแต่เดิม ดังที่ติ๊กบรรยายว่าการบูรณะซ่อมองค์พระธาตุพนมในยุคนี้ จึงไม่เคารพต่อรูปแบบงานช่างท้องถิ่นอีสาน โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สมัยรัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงครามยุคปฏิรูปศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทยฉบับแห่งชาติ ภายใต้การอำนวยการของหลวงวิจิตรวาทการซึ่งขณะนั้นเป็นอธิบดีกรมศิลปากรได้นำเข้ากลุ่มช่างและรูปแบบศิลปะโดยเฉพาะการตกแต่งด้วยลวดลายแบบเครื่องคอนกรีตสกุลช่างภาคกลาง โดยการต่อยอดให้สูงขึ้นไปอีกเพื่อสถาปนาความยิ่งใหญ่ให้มองเห็นได้แม้ในฝั่งสปป.ลาว นอกจากนี้ติ๊กยังกล่าวว่าการพังทลายของพระธาตุพนมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็น่าจะเป็นเหตุมาจากการบูรณะพระธาตุในครั้งสมัยรัฐบาลจอมพล ป.ด้วย เนื่องจากการต่อเติมในครั้งนั้นส่งผลต่อความมั่นคงทางโครงสร้างจนเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เกิดการพังทลายในอีก สามสิบห้า ปีต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สอดคล้องกับความเห็นของโรมบุญนาค ที่กล่าวว่าการบูรณะบางครั้งมีการต่อยอดให้สูงขึ้นแต่ไม่มีการเสริมส่วนฐานโดยเฉพาะการบูรณะเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการทำรูระบายอากาศรอบด้านในส่วนยอด รูนี้ทำให้ฝนไหลเข้าได้ แต่ไม่มีทางระบายน้ำออก องค์พระธาตุจึงกลายสภาพเป็นที่เก็บน้ำที่ค่อยๆ ซึมชุ่มอิฐภายในให้เปื่อยยุ่ย เมื่อเกิดแผ่นดินไหวในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เกิดรอยร้าวขนาดใหญ่ขึ้นหลายจุด ราวห้าเดือนต่อมาถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พระธาตุพนมก็ได้พังทลายลงมา และเป็นที่น่าเสียดายที่รัฐไทยยุคต่อมายังคงแนวคิดเดิมในการบูรณะองค์พระธาตุด้วยรูปแบบดังกล่าวติ๊ก กล่าวถึงการบูรณะในครั้งหลังที่ยังคงใช้รูปแบบองค์พระธาตุในสมัยจอมพลป.แต่ไม่ว่าองค์พระธาตุจะพังลงมาด้วยเหตุผลประการใด ความเปลี่ยนแปลงทางศิลปะที่เกิดขึ้นกับองค์พระธาตุก็แสดงถึงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในพื้นที่ที่เกิดขึ้นเป็นลำดับ และด้วยเหตุที่ส่วนกลางในกรุงเทพ ยังเป็นหัวขบวนในการกำหนดทิศทางทางวัฒนธรรมของทั้งประเทศคตินิยมทางศิลปะจากภาคกลางก็ย่อมมีเหนือพระธาตุที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของดินแดนอีสานต่อไป